สวัสดีครับ มื้อนี้ทุกคนทุกท่านสิได้รับฟังช่องเรื่องเล่าสยองนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเว้าเรื่องปืนอาถรรพ์นะครับ ซึ่งปืนนี่เป็นปืนจริงๆ นะครับ เป็นปืนที่คนที่ยิงคนมาก่อนนี่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตอนนี้เพิ่นอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เรื่องนี้อาจจะสั้นจักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีเติมแต่งจักหน่อยนะครับ สมัยนะครับ ช่วง ร.7 ร.8 นะครับ อาจจะถึงช่วงของรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็มีการ ในช่วงนั้น สมัยนั้น พุทธศักราช 2520 30 กว่าๆ นะครับ ก็ได้มีมือปืนนะครับ มือปืนรับจ้างสมัยนั้นนะครับ คือการทำมาหากินมันก็อยู่กับคนนะครับ คนที่ทำมาหากินแบบสุจริตหรือทุจริตก็แล้วแต่ แต่ว่าขอให้ได้เงินมานะครับ เรื่องมีอยู่ว่า ตอนนั้นผู้เล่านี่ ผู้ที่เล่านี่ ตอนนั้นลาวยังเป็นหนุ่มนะครับ สมัยนั้นไป ผู้นี้ผู้เป็นมือปืนนี่ ขอใช้คำว่ามือปืนนะครับ มือปืน ตามปกติแล้วเพิ่นนี่สิไปรับเป็นลูกน้องซะก่อนนะครับ รับเป็นลูกน้อง รับเป็นลูกน้อง มีเอเย่นต์นะครับ พอมีเอเย่นต์แล้ว เอเย่นต์บอกให้ไปฆ่าผู้ใดก็ฆ่า ฆ่าแล้วก็พอได้ยินข่าวก็รับเงินไปนะครับ แต่ว่าหลังจากฆ่ามาได้เป็นมืออาชีพแล้ว ฆ่าคนเป็นมืออาชีพแล้ว ก็ได้มาออกตัวมารับฆ่าคนโดยเฉพาะแบบบ่ขึ้นตรงต่อไผนะครับ ซึ่งปืนนั่นก็เป็น.38 นะครับ ซึ่งปืนที่อยู่ปัจจุบันนี้เป็นขนาดดำนะครับ คือบ่ได้รับการขัดเกลาเป็นอย่างดีนะครับ ก็คือถิ่มไว้ ถิ่มไว้ เก็บไว้นะครับ แต่ว่าบ่ได้รักษานะครับ เวลาจะไปก็คือรับงานจากเอเย่นต์หรือคนที่ว่าจ้างนะครับ ก็ได้รับว่าจ้างว่าค่าเท่าใด ในสมัยตะกี้ก็มีประมาณ อาจจะประมาณ 200 ถึง 300 บาท ในสมัยตะกี้ ถ้าตีมูลค่าในปัจจุบันนี้ก็ประมาณหลักหมื่นหลักแสนนะครับ หลักหมื่นอาจสิก็ได้ครับผม เมื่อคนจ้างเมื่อได้จ้างแล้วนะครับ โดยผู้เป็นมือปืนนะครับ จะหาว่าผู้ที่เฮาสิไปฆ่านี่อยู่จังหวัดใดนะครับ สอบถามสักก่อนนะครับ เป็นผู้ชายหรือเป็นหญิงเป็นผู้หญิงนะครับ เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นหรือเป็นผู้เฒ่านะครับ พอสอบถามได้รู้เรื่องพื้นที่แล้วพักอยู่ไสอยู่จั่งใด กะ พาย ยามนะครับพายยาม ข้ามดงข้ามป่าข้ามไปเรื่อยๆจนถาม ชาวบ้านนะครับถามชาวบ้านว่าฮอดไสแล้วสิไปทางใดสิไปจังหวัดนั่นจังหวัดนี้อำเภอนั่นอำเภอนี้สิไปทางใดนะครับก็สอบถามพอสอบถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้ามาใกล้ๆถึงเหยื่อผู้ที่ เราจะต้องฆ่านะครับ ก็ ถามไปถามมาฮอดหมู่บ้านแล้วก็ถามว่าผู้ใหญ่อันนี้ ก็ทำท่าว่าผู้ใหญ่นี่เป็นญาติกันเป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกัน นะครับก็ทำท่าถามเสแสร้งถามนะครับพอถามแล้ว ถามว่าเพิ่นไปอยู่จั่งใดอยู่จั่งใดมาจั่งใดนอนอยู่ผู้เดียวหรือว่าอยู่กับลูกเมีย ก็ไปถามเพิ่นพอถามเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปหา ส่วนมากคนชาวบ้านสมัยตะกี้สิไปอยู่นำทุ่งนำท่ามากกว่านะครับไปอยู่ยามมื้อเว็นนะครับ บ่มีหยังเฮ็ดก็ไปเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนะครับ เพื่อไปเบิ่งแล้วเพิ่นก็มือปืนนี่ก็ทำท่าย่างไปถาม กินน้ำกินข้าวแหน่มาขอพักนำแหน่อยากนอนเว็นอยากข้าวแหน่นะครับพอกินน้ำแล้วก็ พอเหยื่อตายใจนะครับก็ได้ จกเอาปืนนะครับ ยิงนะครับ ยิง 2-3 นัด แล้วก็ มีประเด็นก็คืออยู่2ประเด็นก็คือฆ่าปั๊บแล้วก็รอข่าวว่า ผู้ที่เป็นเหยื่อนั่นตายบ่ สองก็คือ เอาหัวไปให้เบิ่งนะครับไปให้ผู้รับจ้างเบิ่งว่า เหยื่อที่เฮาฆ่านั่นตายแล้วนะครับ พอได้ ข่าวปั๊บ ผู้จ้างก็สิให้เงินอีกครึ่งหนึ่งนะครับ พอรับเงินมาแล้วก็ไปทำงานต่อไปนะครับก็เดินไป บ่มีรถนะครับสมัยตะกี้ บ่มีรถก็คือไปทั่วที่ทั่วแดนนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับก็คือถ้าเป็นคนกรุงเทพก็ถูกจับไปแตะโดนแล้วล่ะครับแต่ว่า อันนี้เป็นคนชนบทนะครับไปหาซื้อปืนมันก็ซื้อยากนะครับ พอหลังจากที่ฆ่าคนหนึ่งคนแล้ว เหยื่อหนึ่งรายแล้ว เพิ่นก็ขอบวชนะครับ บวชอาทิตย์หนึ่งนะครับ พอบวชเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ก่อนสิสึกก็เวลาที่บวชอยู่ก็อโหสิกรรม สวดสัพเพสัตตาอยู่ตลอดนะครับ จนได้บวชนะครับ พอได้บวชแล้ว ก็เลยเดินด้วยความเป็นคนที่ใจสู้ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ ก็ได้ข้ามไป ตอนนั้นได้มาบวชอีกเทื่อหนึ่งนะครับ อีกเทื่อหนึ่ง พอบวชแล้วก็เลยขอบ่สึกนะครับ ขอบ่สึก ก็คือรับงานมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ บวชแล้วก็สึก สึกแล้วก็ฆ่าคน ฆ่าคนแล้วก็มาบวชใหม่นะครับ พอบวชเทื่อสุดท้ายก็เลยเลิก แล้วก็มาบวชอีหลีบัดนี้ พอบวชอีหลีแล้วก็มาเข้าไปทางเขมรนะครับ ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ เว้าภาษาเขมรนะครับ ไปเรียนร่ำเรียนวิชาอาคมนะครับ ตอนนี้คนที่เป็นมือปืนปัจจุบันนี้ก็เป็น เขาเอิ้นว่า ถ้าฆราวาสก็เอิ้นหมอธรรมนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพระก็เอิ้นหมอพระนะครับ พระเป็นหมอนะครับ รักษาคน บ่ว่าจะเป็นคนโดนคุณไสย คนโดนของอิหยังต่างๆ นะครับ ผีเข้าผีออก คนตายโหงนะครับ เพิ่นก็ซ่อยเหลือนะครับ ถือว่าเป็นการกลับใจนะครับ กลับใจ ตอนนี้ก็ยังบ่สายนะครับ ซึ่งผู้เว้านี่ก็อายุยังหั้นละพอ 30 นะครับ ก็เลย ถ้ามีโอกาสก็ขอแก้โตนะครับ สิ่งที่มันบ่ดีบ่งามนะครับ ก็ตั้งโตตั้งตนเป็นคนดีของสังคมนะครับ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาก็ขออโหสิกรรม สวดมนต์ภาวนา ให้เขาได้รับความสุขอยู่ตลอดเวลา ให้เขาละความแค้นที่เคยไปฆ่าเขานะครับ ให้เขามีความสุขความเจริญนะครับ ได้ไปผุดไปเกิด จะได้บ่ต้องมาจองเวรจองกรรมต่อไปนะครับ บางคนที่ตายก็สิมีเวรมีกรรม บางคนก็บ่มีเวรมีกรรม ก็ได้ตายก่อนเวลา ก็สวดมนต์ให้เขา พอสวดมนต์แล้วก็สึกออกมา สึกออกมา สุดท้ายก็มาบวชต่อไป สรุปนะครับ ก็คือมือปืนก็ได้กลับตัวกลับใจนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหลวงพ่ออยู่วัดจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นมือปืนนะครับ แต่ว่าก็บ่ขอนามชื่อ เพราะว่าผมก็บ่สามารถที่จะเผยแพร่ นามได้ เพราะว่าเพิ่นเป็นมือปืนนะครับ แล้วก็ถามว่าในจังหวัดมหาสารคามอำเภอนั้นรู้จักเพิ่นบ่ รู้จัก รู้จักเบิดนะครับ รู้จักเพิ่นเป็นหมอพระนะครับ รักษาคน รักษาคนก็แล้วแต่ศรัทธาคนที่ให้นะครับ ให้เงินให้ทอง จนมีเงินซื้อรถนะครับ จนมีเงินซื้อรถ แต่ว่าก็ผ่อนเอานะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการพูดถึงเรื่องอาถรรพ์ปืนนะครับ พอมันได้กินเลือดคน มันก็จะกินอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าได้จกปืนออกแล้ว มันก็ต้องได้กินเลือดของคนนะครับ ถ้าบ่ได้กินเลือดคน ผู้ที่เป็นมือปืนจะบ่พยายามที่จะบ่เอาปืนออกมาจากกระบอกจากซองนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบการเล่าเรื่องของคนที่เคยใช้ปืนอาถรรพ์นะครับ เวลาสิกินเลือด กินเลือดคนก็ต้องจกออกมา แล้วก็ยิงทันทีนะครับ ยิงให้ตายนะครับ สำหรับมื้อนี้ผู้ใดที่ติดตามนะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นภาษาอีสานนะครับ เพื่อง่ายต่อการเว้า ถ้าเว้าเป็นภาษาอีสานมันก็สิบ่ตะกุกตะกักนะครับ แต่ถ้าเว้าเป็นภาษากลางมันก็สิขัดๆข้องๆนะครับ ถ้าเว้าภาษาอีสานบ้านเฮาก็สิสบายนะครับ ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจก็สิ คลิปหน้าก็สิได้บรรยายเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษากลางนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อผู้ที่ได้รับชมรับฟังต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ